เริ่มแล้ววันนี้ บี เค เค Motor Show สองพันยี่สิบสี่ ที่โชว์รูม Benz BKK บางนา มีรถให้ลูกค้าทดลองขับมากกว่า สิบห้า รุ่น พิเศษเมื่อลงทะเบียนนัดหมายทดลองขับ รับฟรี บี เค เค Canvas Tote Bag ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ เริ่มต้นที่ Mercedes-Benz อี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Dynamic ราคา สี่ล้านสองหมื่น บาท รับส่วนลด แปดแสนสามหมื่น บาท Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport ราคา สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาท รับส่วนลด สี่แสนหกหมื่น บาท Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium ราคา สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาท รับส่วนลด ห้าแสน บาท Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์เมติก ราคา สามล้านสามแสนแปดหมื่น บาท รับส่วนลด สามแสนเก้าหมื่น บาท Mercedes เอ เอ็ม จี ซี แอล เอส ห้าสิบสาม โฟร์เมติก ราคา ห้าล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท รับส่วนลด หกแสน บาท ไม่ต้องฝ่ารถติด ไม่ต้องหงุดหงิดหาที่จอด มีอาหารและเครื่องดื่มพร้อมเสิร์ฟ เลือก Mercedes-Benz เลือก Benz BKK บางนา โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ซื้อขายซ่อมครบจบในที่เดียว แล้วพบกันครับ